อ้าว 39,000 ออกแล้วครับ พ่อวานเฮ็ดแล้วพี่น้อง งัวงามไซส์ใหญ่ๆ สาวท้องแรก 8 เดือน อำเภอสุวรรณภูมิครับ ไปตัวเดียวซะก่อนครับ ทยอยไปทีละตัวพ่อ พ่อวาน นี่กำลังเอาขึ้นรถ เดินบักดีเลย ฝนตกมานี่ห้ำนี่เซาไงแล้วพี่น้อง โอ้ย ดีแฮง ดีแฮง ปทุมราชฝนตกแฮงเด้อเมื่อคืน เกือบหมดคืน แต่ว่าน้ำบกหมดแล้วล่ะ เมื่อคืนมีฮอดเสียงกบฮ้อง พ่อวานสินำงัวขึ้นรถครับวันนี้ครับ อำเภอสุวรรณภูมิเตรียมรับครับ บรรยากาศสดๆ ครับ เป็นงัวท้อง 8 เดือนครับ ท้อง 8 เดือน ไซส์ใหญ่ๆ ไปลาไปพุ่นน่ะ โอ้ย ยอลายอ บ่อยากไปจากพ่อวานอีกแล้วตอนนี้ นี่ โอ้ย หนา ถึงหนาถึงใหญ่ เดี๋ยวขึ้นตรงๆ ก่อน ขึ้นตรงๆ ก่อน ขึ้นตรงๆ ก่อน จูงขึ้นเลยก็ได้ นี่ ฮู้ปานหยัง มักให้พาจูงขึ้นตัวนี้ ไปลาไป ค่อยๆ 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 ไปลาไป ไป ไป ดึงไป ไป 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 ไปลาไป ไป เข้าไป เข้าไป พู้นนะครับ พี่น้องครับ ใหญ่ครับ เกือบท่วมรถ 39,000 ขายแล้ว ปิดจ็อบครับพี่น้องครับ ไปครับ ตอนลงงัวครับวันนี้ครับ ครับ งัวพ่อวานครับ ท้อง 8 เดือน ไซส์ใหญ่ๆ ครับ นี่ เข้าคอกแล้ว บ้านภูงา ตำบลดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาฮอดแล้วครับ เกือบ 6 โมงแลง เกือบ 6 โมงแลง พี่ คอกงัวคุณพ่อ แต่ว่าบ่มีงัวจักโต ขายออกหมดบ่พ่อ
ขายต้นเดือนกว่าไปเลย
โอ้ ตอนนี้มี
แม่มาใส่ยักแม่กันนะ
ตอนนี้มีจักโต
มีอยู่หั่นสองแม่
โอ้
มันก็แก่แล้ว
โอ้ อันนี้สาวท้องแรกครับ ไซส์ใหญ่ๆ เด้อพุ่นน่ะ ไซส์ใหญ่ๆ ฮู้ๆ ครับ ฮู้ๆ หางเปเล็บเสบ โอ้ พ่อมีฮอดซองเด้พี่น้อง เลี้ยงงัวต้องมีซองไว้รีดนมงัวครับ ไว้ป้อนนมงัวจั่งบ่ยากนี่ ซองประจำไว้เลย ฉีดยาก็ง่าย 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 โอ้ ตะกี้มันสิ 7-8 หมื่น ผมว่าซ้ำนี่ อันช่วงนั้นเนาะ พุ่นน่ะ
เป็นราคาสิ
แม่น อันนี้ซ้ำว่างัวสองโตเด้นี่ ใหญ่อยู่เด้ ลูกออกมาเป็นตาหนาดีอยู่ พุ่นน่ะ บ่ขี้ร้ายพุ่นน่ะ อุ้ย อ่างลางเลย ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว แนมหาหมู่ก็บ่เห็น บ่มีหมู่ นี่เด้หมู่ โอ้ย พี้คอกอยู่พี้ก็มี
เพิ่นว่าบ่มีใบบ่มีหลอดติ
มีฮอดโรงสี โรงสีก็มี อ้วนบัดนี้ละ อันนี้พ่อพันธุ์บ่พ่อ ซ่องสมพ่อพันธุ์เนาะ แต่ว่าพ่อพันธุ์น่ะขายแล้ว
ขายแล้ว
โอ้ยครับ สงสัยอันสิได้หลายร้อยตัวเด้นี่ เบิ่งแต่อันซ่องเพิ่นติ ซ่องผสมพ่อพันธุ์ นี่เพิ่นมีพ่อพันธุ์เพิ่นขายออกแล้วครับ อันนี้ผูกไว้กันขาครับ กันขางัวผูก นี่มาเบิ่งงัวเพิ่นบัดนี้ครับ พี้ พ่อพันธุ์รุ่นต่อไป อันนี้งัวผู้ครับ โอ้ มีแต่แม่ใหญ่ๆ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เลย นี่กะอยากอายุ ได้ลูกพอ 10 ตัวแล้วบ่พ่อนี่ เขายาวๆ นี่ แม่คอกแม่หลักได้นี่
ห้าหกตัว
ห้าหกตัวเด้อพี่น้อง ยังสามารถให้ลูกได้อีก ให้ไปเรื่อยๆ ลูก ว่าแต่สมติดได้อีกเรื่อยๆ นี่ ได้ห้าหกตัวแล้ว ก็เลยซื้องัวแม่สาวท้องแรกมา เมื่อวานฝนตกบ่ครับ
ตกว่ะ
โอ้ อยู่ปทุมราช หลังคาออกเลย จังหวัดอำนาจ
อ๋อ
หลังคาออกทางอันเสนาง แฮงหลาย จัดส่งเรียบร้อยครับ บรรยากาศช่วงแลงครับ คลิปนี้กะไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ ที่ได้เดินทาง นับเงินให้พ่อวานแล้วก็เดินทางกลับเลยครับ บรรยากาศคอกงัวเพิ่นครับ โอ้ ยังว่างอีกหลายล็อก สามารถรับได้อีกหลายโต ถ้ามีกำลังเลี้ยงถึง ก่อนเพิ่นก็เลี้ยงหลายโตครับ นี่ โอ้ คอกว่างหลาย โอกาสหน้าคุณพ่อก็สิอุดหนุนใหม่ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชก็สิขอเดินทางกลับก่อนครับ สวัสดีครับผม สาวท้องแรก